สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่องอักษรสามหมู่นะคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วในห้องแล้วก็มีอยู่ในสมุดจดวิชาภาษาไทยของนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ อักษรสามหมู่หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางศ์นะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ไตรยางศ์อืม ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามหมู่ตามชื่อมันเลยนะคะหมู่แรกคืออักษรสูง หมู่ต่อมาอักษรกลาง และสุดท้ายคืออักษรต่ำนะคะ ซึ่งอักษรต่ำจะแบ่งออกเป็นต่ำคู่และต่ำเดี่ยวนะคะ เดี๋ยววิธีการจำนะ ครูจะมาอธิบายให้ฟังเองค่ะ อ่ะต่อมานะคะ เราก็จะมารู้จักอักษรสูงกันก่อนเลย อักษรสูงมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะคะ ตามข้างหน้านี้เลย ถ้าเกิดเราจำเป็นตัวตัวเนี่ย แน่นอนว่ามันจำยากมาก แล้วก็เด็กๆบางคนเนี่ยจำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ จำได้ไหมในห้องครูพาท่องว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันฝากเศรษฐี ลองพูดอีกครั้งหนึ่ง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันฝากเศรษฐี อ่ะ ลองพูดอีกรอบสุดท้าย ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันฝากเศรษฐี อ่ะ แล้วมาดูกันนะคะ ผีมาจากผอผึ้ง ฝากคือฝอฝา ถุงคือถอถุง ข้าว ขอไข่ สาร สอเสือ ให้ หอหีบ ฉัน ฉอชิง ฝาก ฝอฝา เศรษฐีมีตัวสอสลา สบริสี แล้วก็ถอฐานนะคะ เมื่อเด็กๆท่องได้แล้วเนี่ยจะต้องจำได้ด้วยนะว่าแต่ละคำหมายถึงตัวไหนนะคะ อืม พอเราจำได้แล้วอ่ะต่อมาเรามาดูที่อักษรกลางกันเลยดีกว่า อักษรกลางจะมีทั้งหมดเก้าตัวง่ายมาก อ่า ให้ท่องตามเลยนะคะ ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง อ่า ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง อีกรอบหนึ่งพูดตามด้วยนะคะ ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง อ่ะไก่นะคะ ไก่หมายถึงกอไก่นั่นเอง จิกคือจอจาน เด็กตาย เด็กตายฮะเราพูดเด็กตายสองรอบ เด็กตายตัวแรกคือดอเด็กกับตอเต่า เด็กตายตัวที่สองคือดอชฎากับตอปาตาก บนบอใบไม้ ปาก ปอปา โอ่ง ออ่างนะคะ ส่วน อักษรสุดท้ายอักษรต่ำ มีเยอะมากเลย มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ เทคนิคการจำครูบอกแล้วเราไม่ต้องจำให้เสียเวลาเลย ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่ามันเป็นอักษรต่ำไหม ให้เราเช็คว่ามันเป็นอักษรกลางหรืออักษรสูงหรือไม่ ถ้ามันไม่ใช่อักษรสูง ไม่ใช่อักษรกลาง แสดงว่ามันเป็นอักษรต่ำทันทีนะคะ อ่า แต่ว่าเด็กๆก็ดูไว้แล้วก็พยายาม ให้มันจำให้ได้นะคะ ที่แน่ๆจะต้องจำอักษรสูงและอักษรกลางให้ได้ ถ้าจำสองตัวนี้ได้ ที่เหลือก็เป็นอักษรต่ำเลย อ่า คราวนี้นะให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นต้นไม้อักษรสามหมู่นั่นเอง วิธีการทำต้นไม้อักษรสามหมู่นะคะ เด็กๆดูที่ตรงต้นไม้ อ่า บนต้นไม้เนี่ยจะมีคำอยู่ใช่ไหมคะ ให้เราเนี่ย ดูไปทีละคำนะ อ่า อย่างเช่นคำแรก คำแรกคำที่ครูเจอคือคำว่าเป็ด ปอเอะดอเป็ด อ่ะเด็กๆหาเร็วเป็ด เจอคำว่าเป็ดไหม อ่า เวลาที่ดูว่ามันเป็นอักษรสูงกลางหรือต่ำนะคะ ในข้อนี้นะ คำสั่งเขาบอกว่าเลือกคำใส่ตะกร้าตะกร้าตามพื้นเสียงของพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นแปลว่าเป็นพยัญชนะตัวแรกนะ เป็ดปอเอะดอเป็ด อ่าออกเสียงตามปอเอะดอเป็ด ปอปาคือพยัญชนะต้น ปอปาอยู่ในอักษรอะไรคะ หืมอยู่ในอักษรสูงกลางหรือว่าต่ำ เป็ด อ่า ไหนลองท่องอักษรกลางอีกครั้งหนึ่ง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบน ปากโอ่ง คำว่าปากนี่คือปอปา ปากอยู่ในอักษรกลาง แปลว่าคำว่าเป็ดเนี่ยก็ต้องอยู่ในอักษรกลาง แล้วก็ ขีดกากบาทที่คำว่าเป็ดนะคะ ในบนต้นไม้นี้กากบาทเลย แล้วมาเขียนปอเอะดอเป็ด คัดลอกมันใส่ในช่องอักษรกลาง อักษรกลางคือช่องตรงกลางนะคะ อืม อ่ะไหนลองอีกคำหนึ่งดีกว่า อ่ะครูเจอคำว่า ฐาน ถอ อานอฐาน เราไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ฐานอยู่ในอักษรสูง อักษรกลาง หรืออักษรต่ำ อ่ะ ลองท่องอักษรกลางก่อน ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง มีทอฐานไหมคะ อืม ไม่มี เวลาเราท่องเราต้องมองที่ตัวที่เรากำลังจะเลือกด้วยนะว่ามัน มันคือตัวอะไร อ่ะ คือตัวถอฐาน แล้วเราก็ท่องท่องไป อ่ะ คราวนี้ลองเปลี่ยน เราท่องอักษรสูงบ้างดีกว่า เพราะเราท่องกลางได้สูงได้ใช่ไหม อืม อักษรสูง อ่ะ ท่องพร้อมกัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันฝากเศรษฐี อ่า คำว่าถีจากเศรษฐีเนี่ยคือตัวถอฐาน แสดงว่าคำว่าฐานนี่คืออักษรสูงแค่นี้เองง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยไม่เข้าใจหรือว่าจำไม่ได้จริงๆ ครูอนุญาตให้เปิดสมุดดูได้นะคะ สมุดของเด็กๆเนี่ยจดอยู่แล้วอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำใช่ไหมคะ ถ้าเป็นไปได้ครูอยากให้เด็กๆเนี่ยฝึกก่อน ฝึกท่อง ฝึกทำด้วยตัวเองแล้วค่อยเปิดสมุดเช็คคำตอบนะคะ สู้ๆ